นี่ค่ะขึ้นไปดูตรงนั้นแล้วเราก็ จะได้ภาพโรงเตี๊ยมที่สวยงาม ปู ปูไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นไหม พอยังขึ้นไปตรงไหน ไปโลดได้ไปแล้ว <laughs> นี่ไงโรงเตี๊ยม เอาคนอื่นยังไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นหนูหน่อยๆก็พ่อบอกหยัง
เออไปยาไปก่อน ยาไปก่อน
โรงเตี๊ยมค่ะ โรงเตี๊ยมนะคะ นี่แหละที่เขามาถ่ายหนังกันค่ะ ให้ดูก่อนค่ะพ่อ โอ้ยพ่อดูดูนี่นี่นี่
มืดไม่ได้ต้องลด มันลาย
ได้ไหมถ้าไม่ได้เอาไหม
บางอันนี้บางบาง มันไม่ได้ลงเตียม ไม่ได้ลงเตียม บาง
ดูค่ะ ดูปล่อยฝน อู
ตรงนั้นน่ะสวยตรงมีน้ำไหล
้ ใช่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 ตรงนั้นสวย ปู่ไปยืนตรงนั้นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
上面不去了是吧？
นี่เตรียมหัวใจ
ไปโรงเตี๊ยมค่ะปู่ไปเลยไปเลยค่ะ ไปเลยชอบน้ำลงมาน่ะ
พี่สวัสดิ์มายัง
นี่
อ่ะ เชิญเชิญเข้าไปเชิญเข้าไปด้านในก่อนนะคะ
สวย ว้าว โรงเตี๊ยมของเราค่ะโรงเตี๊ยมของเราปุ๊บ <laughs> โอเค นี่เห็นไหมคะเห็นโรงเตี๊ยมไหมคะ เข้าไปกันเลยค่ะ อืม นี่เป็นอะไร โอ้ นี่เป็นที่ขายของฝากนะคะ สวย